กลับมาแล้วกับผมนะครับก็บอกว่านี่คือ Wall Hop อี พี สองนะครับชุบ อ่าว้าวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ว้าวกลับมาแล้วนะครับก็ ช่วยฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมชอบมากเลยคลิปนี้ เพราะมันทรมานปั่นเกือบตายอือ ฮ่า เกือบตายละตอนนี้มันเป็นอะไร เกลียดตอนนี้นิดนึง โอเค ตรง ใช้สูตรโกงเหมือนเดิมนะครับ ใครเล่นออบบี้ด่านนี้ผ่านแล้วมาอวดหน่อยนะ คอมเมนต์ด้วย ส่วนผมก็จะคอยเล่นอยู่ในนี้สักพักเลย เฮ้ยกูโดนปัดตกอีกโอเค ว้าวมาก เอ๊ะมันจะได้ปะวะ ไม่ไม่ได้ ข้างหน้าใช้ได้ หนึ่งสองสเตจ หนึ่งสอง อีกแล้ว ว้าวมากโอ้กว่าจะได้ขึ้นไป เฮ้ยไม่อยากมี อี พี สามเครียดทำคลิป เพิ่มอีกรอบแล้ว ไงกู เออ โอ้ยใช้กระโดด เมื่อยแขน บัดสะบัด เป็นแมป Tower War Hop ที่ ก็ยากพอตัวเลย ว้าวมากเลยกับแมปนี้ เออแม้มันจะยากแค่ไหนก็ต้องทำให้ชุบ ชุบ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  เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยกูจะได้ขึ้นไปบนไหน คงจะใช้วิธีนี้หรอมั้ง เฮ้ยกระโดดไปแล้วนะ เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีเป็น โอเค งั้นขอจบไปเพียงเท่านี้กับ obby นี้เพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปเล่น obby อื่นแล้ว <coughs> ผมป่วย ผมก็เดี๋ยวต้องไปกินยาไปกินข้าวแล้วนะครับ สวัสดีครับ